สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดาวมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรค่ะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือเหรียญนะคะ วางลงไปนะคะที่เส้นค่ะ นะคะ เริ่มเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยวางไว้ลักษณะแบบนี้นะคะ เหลือริบบิ้นไว้ประมาณนี้ก็พับเข้ามาค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ พับเฉียงนะคะ มาทางซ้ายค่ะเนี่ยค่ะ เฉียงมานะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็พับเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็พับเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ พับเฉียงนะคะ ทะแยงขึ้นไปด้านบนค่ะ มันจะได้ทั้งหมดห้าแฉกนะคะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแฉกหรือว่าห้ามุมนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แม่เหมียวค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ เราชี้ไปทางซ้ายค่ะ นำปลายริบบิ้นนะคะ วนกลับมาทางขวามือค่ะ นี่คือได้หนึ่งแฉกแล้วนะคะ สังเกตดูว่าเนี่ยค่ะหนึ่งแฉก อันนี้แฉกที่สองมันจะมาทะแยงออกมาแฉกที่สามค่ะ เราก็ พออยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ตั้งขึ้นมาค่ะ เราก็พับริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ไปทางซ้าย เราก็ม้วนปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางขวาค่ะเนี่ยค่ะ หนึ่ง อันนี้แฉกที่สองไปแฉกที่สามค่ะ เว้นที่สี่ไว้เราก็จะมาแฉกที่ห้าค่ะ จับตั้งขึ้นนะคะ พับริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายค่ะ พับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมานะคะ ทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นก็ชี้มาทางขวาค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราเว้นตรงนี้ไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะกลับมาทำตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ แล้วก็พับริบบิ้นกลับมานะคะ ทางด้านหลังของเส้นอีกหนึ่งรอบ ทีนี้ก็มาแฉกด้านล่างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จับตั้งขึ้นมาค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ไปทางซ้ายมือค่ะ แล้วก็เอากลับมานะคะ เนี่ยค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะสองครั้งนะคะ อันนี้คือ แฉกสุดท้ายที่เราทำมันก็จะเฉียงออกมาด้านล่างก็คือ อันนี้คือทำแฉกนี้แล้วเราก็เว้นแฉกนี้มาแฉกมาทำแฉกต่อไปนะคะเนี่ยค่ะ พับริบบิ้นนะคะไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายมือค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับมาที่ขวามือนะคะนี่ค่ะครอบไว้เลยค่ะ ต่อมานะคะเนี่ยค่ะทำแฉกนี้มันก็จะเว้นแฉกนี้ไว้สลับมาอีกหนึ่งแฉกนะคะ พับริบบิ้นนะคะไปทางด้านหลังของเส้นค่ะปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายนำปลายริบบิ้นนะคะกลับมาทางขวาค่ะ นี่ค่ะทำแฉกนี้มันจะเว้นแฉกนี้ไว้มาแฉกด้านล่างค่ะ พับริบบิ้นนะคะไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายนะคะแล้วก็นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ นี่ค่ะแฉกนี้แล้วก็เว้นมานี่ค่ะ ตั้งขึ้นมานะคะ พับริบบิ้นนะคะไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายค่ะนำปลายริบบิ้นกลับมานะคะทางขวาค่ะ อันนี้ก็ทำตรงนี้เว้นตรงนี้ไว้นะคะอันนี้คือแฉกสุดท้ายแล้วนะคะ แฉกที่ห้าค่ะ พับริบบิ้นนะคะไปทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายจับปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ เนี่ยค่ะเราได้ลักษณะแบบนี้เราจะพลิกกลับด้านมานะคะ อันนี้ก็คือแฉกที่เราทำเว้นอันนี้ไว้นะคะต่อไปเราจะมาทำอันนี้นะคะ ปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะเนี่ยค่ะปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ เราม้วนปลายริบบิ้นนะคะเข้ามาด้านในค่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเส้นจะอยู่ด้านในเส้นนะคะเนี่ยค่ะเส้นตรงนี้นะคะจะอยู่ด้านด้านในของเส้นนะคะไม่อยู่ด้านบนนะคะอยู่ข้างในค่ะนะคะแล้วเราก็ครอบลงไปค่ะเนี่ยค่ะ พอครอบลงไปนะคะเส้นที่เราทำคือเส้นนี้มันจะเว้นเส้นนี้ไว้มันจะไปทะแยงออก เนี่ยค่ะอีกมุมนึงนะคะทำหนึ่งช่องเว้นหนึ่งช่องนะคะ ก็จับฐานตั้งขึ้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วเราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ ครอบลงไปนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะทำหนึ่งเส้นเว้นหนึ่งทำหนึ่งเนี่ยค่ะหนึ่งแฉกเว้นหนึ่งแฉกนะคะ เส้นต่อมานะคะ ก็คือเส้นนี้ค่ะเนี่ย จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในนะคะแล้วครอบนะคะ ลงไปค่ะ ทำหนึ่งแฉกเว้นหนึ่งแฉกค่ะจับตั้งขึ้นนะคะแฉกที่เราจะทำ ม้วนปลายริบบิ้นนะคะ เข้าไปด้านในค่ะ แล้วครอบลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ทำหนึ่งแฉกเว้นหนึ่งแฉกจับตั้งขึ้นนะคะ เส้นที่เราจะทำ เราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ นี่ค่ะ ตอนแรกๆมันก็จะไม่สวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำต่อไปมันก็จะเต็มแล้วก็เสมอกันแบบนี้ค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในแล้วครอบนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในแล้วครอบลงไปค่ะ เส้นที่เราจะทำก็จับตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในแล้วครอบลงไปค่ะ ทำหนึ่งแฉกเว้นหนึ่งแฉกนะคะ เนี่ยค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะ ทำหนึ่งแฉกเว้นหนึ่งแฉกนะคะ เนี่ยค่ะ ทำหนึ่งแฉกเว้นหนึ่งแฉกนะคะ ทำหนึ่งแฉกเราเว้นไว้หนึ่งแฉกนะคะ เราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะ ทำอย่างนี้จนกว่าริบบิ้นจะหมดนะคะ แล้วเราก็จะได้เงาดาวที่สวยงามค่ะ อันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ม้วนมานะคะ แต่ว่าเราอะสอดปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในนะคะ เพราะเป็นการเก็บฐานของริบบิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ สอดเข้ามา มันจะมาทะลุออกตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ดึงออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ดาวของแม่เหมียวก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นตัดตรงขอบนี้เลยค่ะ ตัดให้สนิทสนิทชิดๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้ไม่เป็นรอยริบบิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามแล้วนะคะ ดาวของแม่เหมียว เราก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ